สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง HAPPY hot จ้า เฮ้ วันนี้นะครับน้องฮอตนะครับ ก็จะมาบอกการดูแลของต้นเมเปิลครับ เมเปิลต้องดูแลยังไง มีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับรีวิวนะครับมันเป็นเมเปิลแดงครับ ดูแลง่ายไม่ตายครับ ตายยากสามารถเพาะขายได้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลย เราก็มาดูต้นเมเปิลกันเลยนะครับ น้องเมเปิลอยู่ตรงนี้แล้ว นี่ครับนะคะเขาเรียกว่าต้นเมเปิลแดงนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษอะไรผมจำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ น้องก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบน้อง พอโตมาก็จะเหมือนใบกัญชานะครับ ตอนที่ยังไม่โต น้องจะเป็นต้นน้องก็จะเหมือนเมเปิลของอังกฤษครับนี่ นะครับ แต่ผมชอบเรียกว่าใบกัญชาแดง เพราะว่ามันเหมือนใบกัญชาเห็นไหมทุกคน เนี่ยครับ น้องต้นนี้นะครับเลี้ยงง่ายครับ อันนี้เรียกว่าเมเปิลแดงนะครับ น้องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สภาพน้อง ตอนเอามานะครับ น้องก็จะเล็กกว่านี้นะครับ เพาะง่ายครับ ปลูกง่าย ไม่ต้องดูแลยากครับ น้องนะครับชอบ แสงแดดนะครับ เราเลยไปปลูกกลางแจ้งนะครับ น้องชอบแสงแดด ชอบแดดนะครับ ชอบแสงนะครับ แต่น้องนะครับไม่ชอบชื้นๆนะครับ น้องไม่ชอบน้ำรดน้ำได้ วันเว้นวันก็ได้ครับ ก็สามารถช่วยให้น้องฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ส่วนใบนะครับ ใบก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใบอย่างนี้นะครับ น้องเลี้ยงง่ายครับ ส่วนเพาะง่ายๆครับ มาดูวิธีการเพาะนะครับ ตอนเพาะนะครับก็สามารถหักตรงนี้ไปได้เลยครับ หักแล้วก็ไปเสียบในดินนะครับเลาะใบตรงนี้ออกนะครับ แล้วไปเสียบดินนะครับ ก็จะโตได้เร็วไวนะครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับ น้องก็จะโตไวมากครับ สามารถเพาะขายได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้คนก็นิยมหันมาปลูกต้นไม้นะครับ ก็อยากให้ต้นเมเปิลนะครับเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่สามารถเพาะขายได้ต้นยืนต้นนะครับ หรือใครอยากให้เป็นพุ่มนะครับ ก็ตัดแต่งกิ่งเอาได้เลยครับ หรืออยากให้น้องแบบไม่สูงมากนะครับ เตี้ยๆหน่อย คนแบบ ชอบพุ่มๆนะครับ ก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้เลยครับ แต่ผมว่าถ้ายืนต้นน่าจะสวยนะครับ เพราะว่าไปเห็นในที่เคยไปเห็นมาก็สวยมากเลยครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับผมซื้อมา2ต้นนะครับ ก็ใบเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็กำลังฟื้นนะครับ ตอนแรกนะครับไม่ต้องตกใจนะครับทำไมน้องถึงเป็นใบอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจไปนะครับพอโตมาน้องก็จะเป็นใบอย่างนี้เลยครับ แล้วคำถามว่าแล้วน้องจะเป็นสีเหลืองไหมครับ ไม่ครับน้องก็จะเป็นสีแดงแบบนี้แหละครับน้องเมเปิลนะครับเป็นน้องที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะครับรดน้ำวันเว้นวันก็ได้ครับ แต่ที่สำคัญนะครับต้องอยู่ในแสงแดดเท่านั้น ถ้าน้องได้อยู่ที่ร่มนะครับ น้องก็อาจจะเหงาเฉาได้นะครับ แต่ถ้าน้องโดนแดดปุ๊บน้องก็จะแผ่สวยขึ้นมาทันทีเลยครับ ถ้าใครสนใจ อยากสอบถามนะครับ สามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ หรือใครมีปัญหาอะไรอยากรู้อะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องนี้เป็นช่องเปิดใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย